ครูเข้าใจความเจ็บปวดของคนที่ถูกแฟนทิ้งเนาะแบบเลิกกันไปเลิกลากันไปด้วยความไม่เข้าใจ โดยเฉพาะการเลิกลาแบบมือที่3อะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งเจ็บปวด มันคือ ความเจ็บปวดเนี้ยนะใครไม่เจอกับตัวเองก็ไม่เข้าใจว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน มันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่ มันก็สามารถที่จะเป็นคนถูกทิ้งหรือว่าอกหักนะคะหรือว่าเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้ แล้วมันจะทำยังไงที่จะทำให้คุณน่ะดีขึ้นได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร มันสามารถที่จะ ฮีลหัวใจตัวเองให้มันดีขึ้นได้ยังไง ถ้าเขาให้เหตุผลว่าเราดีไม่พอ แต่บางคนก็ต้องฟูมฟายเสียใจแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าดีไม่พอมันเจ็บเนาะแล้วอยากจะให้คนที่เจอเหตุการณ์เนี้ยลองปรับตัวเองให้อยู่ในโหมดพัฒนาตัวเองดูอะค่ะอย่างเช่นเขาบอกว่าเราดีไม่พอใช่ไหมก็ให้คุณคิดไปเลยค่ะว่ามันก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าฉันดีไม่พอตรงไหนฉันจะได้ปรับปรุงตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเอง เราจะได้เจอคนที่คู่ควรกับเรามากกว่านี้ นี่คือข้อข้อหนึ่งที่ทำให้คุณดูแลหัวใจตัวเองได้โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใครอะ ลองกลับมาคิดทบทวนดูนะคะว่าสิ่งที่เขาพูดอะค่ะ เราจะต้องพัฒนาตัวเองตรงไหนบ้างปรับปรุงตัวเองตรงไหนบ้าง นึกออกไหมคะบาง เหตุผลของเขาอาจจะจริงหรือเหตุผลของเขาอาจจะไม่จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเลิกกันแล้วอะ คุณสามารถเอาคำพูดของเขามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมได้อีกมากมายแล้วคุณอาจจะเจอคนที่คู่ควรกับคุณมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าบางคนอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพนะคะปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปนะคะอาจจะทำให้คุณเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็ดูแลตัวเองกลายเป็นคนที่เข้าฟิตเนสนะคะไปออกกำลังกายนะคะแล้วก็ฟิตหุ่นตัวเองให้ firm อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้มันก็ยิ่งง่ายต่อการที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเพื่อเจอคนที่คู่ควรมากกว่าแต่ถ้าเขาบอกว่าคุณดีเกินไปตรงนี้นี่ก็มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีผู้ชายสักกี่คนที่บอกกับผู้หญิงว่าคุณดีเกินไปเราเลิกกันเถอะเนาะมันก็อาจจะเป็นข้ออ้างของเขาแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าคิดว่า คำพูดของเขามันเป็นความจริงอะ เราก็ คิดไปเลยค่ะว่า ดี ฉันจะได้หา ได้เจอได้พบคนที่คู่ควรกับฉันจริงๆคำที่เขาบอกว่าเราดีเกินไปอะมันก็บอกอยู่แล้วว่า เขาไม่คู่ควรกับเรา นั่นหมายความว่า เราสามารถเจอคนที่คู่ควรกับเราได้มากกว่านี้ มันอาจจะเป็นข้ออ้างนะคะที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแต่ไม่เป็นไร เราสามารถเจอคนที่ดีได้มากกว่าเขา อาจจะเจอคนที่ perfect มากๆอย่าไปยื้อนะคะในเมื่อเขาหมดใจแล้วอะคำพูดคำที่ว่าเราดีเกินไปหมายความว่าเขาไม่ได้มีใจให้เราแล้วค่ะ เราอย่าไปยื้อ ยื้อไปก็เหนื่อยเปล่า เราไม่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับกลายมาเป็นคนที่ อยู่กับคุณหรือว่าดูแลคุณ ได้อย่างมีความสุขแล้วอะเพราะว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วนั่นเอง เข้าใจเรื่องของหัวใจนะคะว่ามันเจ็บปวด เหรียญยังมีสองด้าน ถ้าเกิดเราเจอเรื่องร้ายๆมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องเจอเรื่องดีเสมอ เราก็จะเจอคนที่คู่ควรกับเราเหมาะกับเราเอง เจอเรื่องร้ายๆมายังแน่นอนค่ะ ยังไงมันต้องเจอเรื่องดีอยู่แล้วจำไว้นะคะว่าเราอกหักเนี่ยมันไม่ถึงตาย มันไม่ได้ทำให้เราตายค่ะ มันทำให้เราเจ็บ แล้วความเจ็บปวดของเราอ่ะ มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะ เรา สิ่งที่มันทำให้เราหยุดพัฒนาตัวเอง เมื่อเราเจอแฟนนะคะ ตอนนี้เราก็หันกลับมาพัฒนาตัวเองใหม่ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ อะไรที่ไม่ทำให้เราตาย เราเติบโตได้เสมอนะคะ เราเติบโตได้เสมอ เวลาที่เขาทิ้งเราไปแล้วเนี่ย ให้เขามองกลับมาดูเราแล้วเสียดายเรานะคะ ไม่ใช่ให้เขามามองเราแล้วรู้สึกว่าดีจังที่ฉันโชคดีมากๆที่ทิ้งเธอไป อันนี้ไม่โอเค เราต้องกลับมาดูตัวเองและพัฒนาตัวเอง ทำให้เขาเสียดายเราให้ได้ ว่าเขาไม่น่าทิ้งเราไปณวันนั้น ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีในเรื่องของความรักนะคะ มีความรักดีๆ เจอคนดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยากจะเจอความรักดีๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ